สวัสดีครับ นี่คือการเจาะลึกเรื่องราวของ Baidu นะครับ จากข้อมูลที่เราเอ่อได้รับมา
สวัสดีค่ะ ก็ข้อมูลที่เรามีนี่ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ ตั้งแต่เอ่อจุดเริ่มต้นเลย สมัยเป็น Search Engine
ครับ
แล้วก็มาเจอความท้าทายช่วงยุคมือถือ จนมาถึงการเดิมพันครั้งใหญ่ที่แบบเปลี่ยนบริษัทไปเลยค่ะ
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นว่า Baidu เนี่ยเขาก้าวข้ามคำว่า Google ของจีนไปได้ยังไง
อืม
แล้วอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้เขากล้าเอ่อเรียกว่าเทหมดหน้าตักเลยกับอนาคตที่เป็น AI
ค่ะ
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ อะไรมันเป็นจุดเปลี่ยนให้ Search Engine ยักษ์ใหญ่ กล้าประกาศว่า ฉันคือบริษัท AI แบบเต็มตัวขนาดนั้น
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่เอ่อต้นกำเนิดเลยไหมคะ ช่วงประมาณปี สองพัน
ครับ
คุณ Robin Li หรือหลี่เยี่ยนหง ที่เขามีประสบการณ์จากซิลิคอนแวลลีย์พอกลับมาจีนก็ก็มองเห็นโอกาสสำคัญเลย
ครับ โอกาสในตลาด Search Engine ภาษาจีน
ใช่ค่ะ ที่ไม่ใช่แค่แปลตรงๆนะคะ แต่ต้องเข้าใจแบบว่าวัฒนธรรมจีนบริบทของภาษาจีนจริง
ขนาดชื่อ Baidu เองก็มีความหมายลึกซึ้งอยู่แล้ว มาจากบทกวีจีนโบราณ
ๆ ค่ะใช่ค่ะ
ประมาณว่าค้นหานับร้อยนับพันครั้งอะไรแบบนั้น มันก็สะท้อนภารกิจเขาเลยนะ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งยุคแรกๆแน่นอนคู่แข่งหลักก็คือ Google
ครับ ต้องชนกันตรง
แต่สิ่งที่ทำให้ Baidu แบบชนะใจคนจีนได้คือความเข้าใจตลาดนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะเอ่อฟีเจอร์แจ้งเกิดเลย
ๆ เอ็ม พี ทรี Search
ใช่ค่ะ เอ็ม พี ทรี Search คือแบบ โอ้โห ตอนนั้นคนจีนฮิตหาเพลงกันมาก มันดึง traffic เข้ามาให้ Baidu มหาศาลเลยค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ เห็นว่ามีการสร้าง Ecosystem ด้วย
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือเขาสร้าง Baidu ไบเคอ
อ๋อ ที่คล้ายๆวิกิพีเดีย
ค่ะเวอร์ชันจีน แล้วก็มี Baidu เตียวบา อันเนี้ยเป็นเป็นเว็บบอร์ดใหญ่มากที่คนมาคุยกันตามความสนใจ
ครับครับ คือพยายามให้คนอยู่ในแพลตฟอร์มตัวเองนานขึ้น ไม่ใช่แค่ Search แล้วก็ไป
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนสร้างเอ่อสวนขังหรือ Walled Garden นะคะ ให้คนวนเวียนใช้บริการของ Baidu ต่อไปเรื่อย
อืม ซึ่งกลายเป็นจุดแข็งสำคัญเลย
ๆ ใช่ค่ะ แต่พอโลกเปลี่ยนเข้าสู่ยุคมือถือ
อันนี้ท้าทายเลย
ท้าทายมากค่ะ พฤติกรรมผู้ใช้เปลี่ยนไปหมด การค้นหามันไม่ได้อยู่แค่บนคอมแล้ว
ครับ Baidu ทำยังไงตอนนั้นครับ
ก็ก็พยายามขยายธุรกิจไปหลายทางมากเลยนะคะ
ที่เราเห็นชัดๆ ก็ Baidu Map
ค่ะ อันนั้นกลายเป็นแอปแผนที่หลักของคนจีนไปแล้ว
กับอีกอันคือ iQIYI
อ๋อ ใช่ค่ะ การลงทุนใน iQIYI นี่ก็สำคัญมาก เพราะเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งใหญ่เลย แบบที่เขาเรียกกันว่า Netflix ของจีนนะคะ
ครับ แต่ก็มีลองทำอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับ พวกสั่งอาหารเรียกรถอะไรพวกนี้
มีค่ะ มีลองแต่เอ่อบางอย่างก็ไม่สำเร็จเท่าที่ควรนะคะ เพราะเจอคู่แข่งที่เขาเขาเก่งเฉพาะทางอยู่แล้ว
อืม ก็สะท้อนว่าการขยายแนวนอนมันก็ไม่ง่าย
ใหญ่กว่านั้น เปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิม
จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ การประกาศว่า Baidu คือบริษัท AI
ใช่ค่ะ ตอนที่คุณ Robin Li ประกาศเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูนะ แต่มันคือการปรับทิศทาง ปรับโครงสร้าง ทุ่มทรัพยากร คือเดิมพันอนาคตบริษัทไว้กับ AI เลย
โหกล้ามากนะครับ
กล้ามากค่ะ
แล้วการเดิมพันนี้มันแสดงออกมาในธุรกิจ AI หลักๆ ยังไงบ้างครับ
หลักๆ มี สาม เสาที่ชัดเจนมากค่ะ
เสาแรกคือ Apollo
ค่ะ Apollo
ครับ
ค่ะ แพลตฟอร์มรถยนต์ไร้คนขับ ที่สำคัญคือเป็น Open Source ด้วยนะคะ คือเปิดให้คนอื่นเข้ามาพัฒนาต่อยอดได้
อ๋อ หวังจะเป็นมาตรฐานกลาง
ประมาณนั้นค่ะ แล้วตอนนี้คือไม่ใช่แค่ทดลองนะคะ มีบริการ robotaxi แล้ว คือแท็กซี่ไร้คนขับจริง ๆ วิ่งให้บริการในหลายเมืองของจีนเลย
โหล้ำมากครับ มีรถวิ่งจริง ๆ แล้ว แล้วนอกจากเรื่องขับเคลื่อนทางกายภาพด้านข้อมูลล่ะครับ
นั่นคือเสาที่ สอง ค่ะ ERNIE Bot หรือเหวินซินอีเหยน
ครับ
อันนี้เป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่ คล้ายๆเอ่อ ChatGPT
อ๋อ แอล แอล เอ็ม
ใช่ค่ะ แอล แอล เอ็ม เป้าหมายคือเอา AI ตัวเนี้ยไปผนวกกับบริการเดิมๆของ Baidu ให้มันให้มันตอบคำถามได้เลย หรือทำงานให้เลย ไม่ใช่แค่แสดงลิงก์เว็บ
อืม เปลี่ยนจาก Search Engine เป็น Answer Engine หรือ Action Engine ไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเปลี่ยนวิธีที่คนเราเข้าถึงข้อมูลหรือบริการไปเลย
น่าสนใจครับ มีรถไร้คนขับ มี AI สนทนา แล้วเสาที่ สาม คืออะไรครับ
เสาที่ สาม คือ AI Cloud ค่ะ อันนี้คือเอาเทคโนโลยี AI กับพวกโครงสร้างพื้นฐาน Cloud ที่ Baidu พัฒนาขึ้นเนี่ย ไปขายไปให้บริการกับองค์กร ภาคธุรกิจต่างๆ
อ๋อ เป็น บี ทู บี
ใช่ค่ะ เป็นการสร้างรายได้ใหม่ที่สำคัญ แล้วก็เป็นอีกทางที่เอา AI ไปใช้ในวงกว้างขึ้นด้วย
ถ้ามองภาพรวม สาม เสานี้ Apollo คุมเรื่องการเคลื่อนที่ ERNIE คุมเรื่องข้อมูลคำสั่ง AI Cloud เป็นโครงสร้างพื้นฐาน เหมือนวางเกมครอบคลุมเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการเดิมพันว่าอนาคตเนี่ย AI จะเข้ามามีบทบาทโดยตรงมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เราเดินทาง ไปจนถึงการทำงาน
ครับ
และ Baidu ก็อยากจะเป็นผู้นำในยุคใหม่นี้ สรุปแล้วเส้นทางของ Baidu ก็คือการเอ่อวิวัฒนาการจากยักษ์ใหญ่ด้าน Search สู่การเป็นผู้บุกเบิกด้าน AI แบบเต็มตัวเลย
ครับ แสดงให้เห็นถึงความไม่หยุดนิ่งจริง ๆ แล้วก็กล้ามากที่จะทิ้งความสำเร็จเดิมๆ เพื่ออนาคตใหม่
ใช่ค่ะ แก่นสำคัญคือการปรับตัว แล้วก็ความกล้าที่จะเดิมพันครั้งใหญ่กับเทคโนโลยีที่ที่ก็ยังไม่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามปิดท้ายที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ การที่บริษัทใหญ่อย่าง Baidu เลือกทุ่มสุดตัวกับ AI ขนาดนี้
อืม
มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของบริษัทเทคใหญ่ๆทั่วโลกในอนาคต
ค่ะ
แล้วความเสี่ยงมหาศาลที่เขายอมรับเนี่ย มันจะคุ้มค่ากับผลตอบแทนที่อาจจะได้จากเทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่ก็ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้หรือเปล่า